สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ key cover กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ มันมีหลายแบบค่ะ ก็เนี่ยนะคะ pattern นะคะ เพื่อนๆวาด pattern ได้เลยนะคะ มีขนาด สิบเอ็ดคูณเก้า แล้วก็ สิบคูณเก้า ค่ะ ส่วนโค้งนั้นใช้ปากแก้วกาแฟนะคะ วาดเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ขนาด สิบคูณเก้า นะคะ ก็นำ template นะคะ ไปวางบนรอบๆเออผ้าบริเวณที่เราต้องการนะคะ แล้วก็วาด pattern ได้เลยค่ะ วาดตาม pattern ได้เลยนะคะ วาดมาสองชิ้นนะคะ อันนี้อ้อยจะใช้เป็นชิ้นนอกนะคะ จากนั้นก็ตัดนะคะ โดยรอบนะคะ เผื่อเย็บนะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ ถึง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะให้สองชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะตัดเออซับในค่ะ ก็นำผ้าชิ้นนอกนะคะ ไปวางบนเศษผ้านะคะ ที่จะทำเป็นซับในค่ะ กัดเก็บหมดนะคะ แล้วก็ตัดให้เท่ากับชิ้นนอกค่ะ ทำมาสองชิ้นเหมือนกันค่ะจากนั้นก็นำไปวางบนใยกาวนะคะ แล้วก็ตัดให้เท่ากับเออผ้าชิ้นนอกค่ะ ใยกาวนี้เราจะใช้ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ จะเป็นกาวสองหน้าเลยนะคะ ความหนา หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ตัดมาสองชิ้นเช่นกันค่ะแล้วก็นำผ้าชิ้นซับในนะคะ ไปวางบนใยกาวที่วางด้วยผ้าชิ้นนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้เทมเพลตนะคะ วาดแพทเทิร์นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นรอยเย็บให้เราค่ะก็ทำสัญลักษณ์นะคะ สำหรับเปิดกับผ้าค่ะ นำขึ้นจักรนะคะ ตรงจุดแรกนะคะ ให้เย็บย้ำเพื่อเสริมความแข็งแรงนะคะ จากนั้นก็เย็บตามรอยเส้นวาดเลยค่ะ ตรงจุดสุดท้ายก็เย็บย้ำเหมือนกันนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของตะเข็บค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ได้สองชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรนะคะ ขีบนะคะ ขีบใหญ่ค่ะ โดยรอบค่ะ ระวังอย่าให้โดนเส้นเย็บนะคะ ก็ใช้กรรไกรเจียนผ้าออกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็กลับผ้านะคะ ใช้กรรไกรกลับผ้าค่ะ กลับด้านถุงออกมานะคะ ใช้กรรไกรกลับผ้านะคะ เข้าไปดันมุมด้านในค่ะ แล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะสอยปิดปากกันนะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้ได้หนึ่งเส้นก็ได้ สองเส้นก็ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะ ก็ตักซ้ายทีขวาทีนะคะ แต่ว่าตักนิดๆหน่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาดึงรูดแล้วก็จะไม่เห็นเส้นด้ายค่ะ ทีนี้เวลาจบงานนะคะ ใช้เข็มพันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข็มขึ้น จากนั้นก็สอดเข็มไปตรงบริเวณใกล้ๆที่เดิม แล้วก็ดึงออกค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ พอได้สองชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปรีดค่ะ เพราะว่าใยของเราเป็นใยกาวนะคะ เพราะถ้าไม่รีดมันก็จะฟูๆพองๆนะคะ พอรีดแล้วชิ้นงานก็จะแบนๆแข็ง แต่ว่ามันแข็งแรงค่ะ ถ้าใครจะเย็บติดโลโก้นะคะ เย็บติดโลโก้หลังจากขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สองชิ้นค่ะ แบบนี้สวยมากเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ Wonder Clip นะคะ ดีประกบค่ะ เพราะเราจะเริ่มทำการสอยค่ะ กำหนดนะคะ กำหนดจุดที่เราจะไม่เย็บนะคะ ด้านบน เพื่อที่เราจะคล้องเชือกนะคะ ตัวนี้จะใช้ได้สองเส้นนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ เริ่มนะสอดจากด้านในนะคะ ไปด้านมุมด้านนอกนะคะ ตรงนี้ด้านมุมนะคะ จะสอยกลับไปกลับมานะคะ สักสองรอบสามรอบก็ได้ค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ นี่อันนี้ก็หันหัวที่สอยกลับนะคะ สอยที่ผ้าชิ้นนอกนะคะ ก็คือการสอยซ่อนได้เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ เราจะสอยไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดที่เราจะไม่เย็บ นะคะ ด้านบนนะคะ พอถึงแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนครั้งแรกค่ะ จะสอยกลับไปกลับมาค่ะ แบบนี้แล้วก็หันหัวกลับนะคะ สองครั้ง สามครั้งก็ได้ค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ เพื่อตะเข็บแข็งแรงค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดเข็มเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ทะลุกับอีกฝั่งหนึ่งเลย ที่เราจะเย็บเริ่มเย็บนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ เย็บกลับไปกลับมา สองสาม ครั้งค่ะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของตะเข็บค่ะ จากนั้นเราก็สอยต่อไปเรื่อยๆค่ะ สอยต่อไปจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ พอถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะ เย็บ สอยไปสอยมาเหมือนเหมือนจุดแรกค่ะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของตะเข็บค่ะ ปิดงานนะคะนำเข็มไปวางค่ะ แล้วก็ม้วนหัวเข็มนะคะ ดึงด้ายรูดขึ้นค่ะ จากนั้นก็สอดเข็มไปบริเวณที่ใกล้ๆจุดเดิมค่ะให้ทะลุผ้าขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ใช้ดึงกระตุกค่ะ ให้ปมด้ายเข้าไปด้านใน นะคะ แล้วก็ตัดปลายด้ายค่ะ สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เชือกนะคะ ที่เราจะผูกเข้าไปด้านในค่ะ อันนี้เราใช้เชือกหนาหนึ่งมิลนะคะ ความหนาหนึ่งมิลแล้วก็ความยาวสามสิบแปดเซนติเมตรค่ะ เอ้ยไม่ใช่ความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ เพราะว่าอันนี้อ้อยจะใช้การขอดลูกปัดค่ะ นำห่วงพวงกุญแจนะคะ มาใส่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็สอดลูกปัดค่ะ ลูกปัดอันนี้จะเป็นลูกปัดไม้ขนาดสิบมิลค่ะ ส่วนลูกปัดเล็กจะขนาดห้ามิลค่ะ อันนี้ก็จะมัดคอนะคะ ให้ลูกปัดอยู่กับที่นะคะ ไม่เลื่อนไปไม่เลื่อนมานะคะ แบบนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากสนับสนุนอ้อยนะคะ เชิญที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เลขที่ สี่สี่ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งสอง ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปให้อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ